มาแอบดูน้องลิซ่ากินข้าวกับปลาทูค่ะ ก็เป็นการกินข้าวคลุกปลาทูเป็นครั้งแรกนะคะ พอดีว่าวันนี้ ป้าอ้อก็ซื้อปลาทูมาจากตลาด เสร็จแล้วก็เลาะเอาก้างออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอาไปทอดจนกรอบจนเหลืองหอมเลย แล้วพ่อจ๋าก็เอามาขยำกับข้าวนะคะ ก็ ลองให้น้องลิซ่ากินดูนะ เพราะว่าน้องลิซ่าเขาก็กินแต่อาหารเม็ดนะคะ แล้วก็กินนม ตอนนี้ก็เลย อาอยากจะลองเอาปลาทูให้น้อง กินดูบ้างนะคะ เผื่อเขาจะชอบเนาะ <laughs> ก็จะได้เป็นการเสริมโปรตีนให้เขาด้วยเนาะ ถ้าหนูชอบเดี๋ยวคราวหน้าป้าอ้อก็จะทำปลาทูทอดให้กินอีกนะลูกนะ อร่อยใช่ไหมล่ะ?